กลับมาพบกับกิจกรรมดีๆกับพี่นัตตี้อีกแล้วใช่ไหมคะ วาดภาพกิจกรรมที่น้องๆได้ทำและรู้สึกประทับใจในช่วงปิดเทอม พร้อมเขียนบรรยายสั้นๆว่า ได้ทำอะไร เพราะอะไรจึงประทับใจ ของรางวัลนะคะมีให้แน่นอนค่ะ ของรางวัลก็คือนี่เลยค่ะ บาคุกันกันดาเลียนอินเวเดอร์สนะคะ ถ้าอยากได้ต้องส่งมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะ ไม่งั้นพี่นัตตี้จะเก็บไว้เล่นเองคนเดียวด้วย ส่งกันเข้ามานะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เพียงสมัครชำระค่าบริการ True Vision แบบรายปี รับชม True Vision ฟรี หนึ่ง เดือน พร้อมส่วนลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับคอร์สพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ผ่านปลายพู่กันจาก Global Art ติดตามดูรายละเอียดได้จาก Premier True Vision ที วี Guide ฉบับเดือนตุลาคมนี้ หรือโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า สอง ห้า สอง ห้า ค่ะน้องๆ วันนี้พี่นัตตี้คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ พี่นัตตี้ต้องรีบกลับไปทำการบ้านค่ะ น้องๆ คนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำการบ้านรีบทำเลยนะคะ น้องๆ เรานะคะจะได้ไม่เป็นดินพอกหางหมูนะคะน้องๆ แล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะน้องๆ